ทุกคนดูภูเขาสิเขาคอหงส์นะครับฝนตกแล้วจะมีหมอกแบบนี้สวยมากทุกคนเห็นปะ เนี่ยฮะสามแยกคอหงส์ข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดเราขับรถตรงไปแต่นี่คือบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าตรงคอหงส์ถนนเพชรเกษมซอย6ตรงเนี้ยที่มีแกงใต้อร่อยอร่อยอะทุกคนเข้าไปจะมีแกงใต้ชื่ออิสลามทุกคนต้องค้นหาให้ได้เนี่ยเข้าไปในซอย50เมตรทุกคนตรงปากซอยเพชรเกษม6ก็จะเป็นร้านสุกี้หม่าล่าสายพานนะฮะไทยเทียไทยเตี้ยใช่ไหมไทยเชียก็คือลาวอ่ะไทยเหมือนกับเป็นฮอตพอตไทยลาวอะไรประมาณเนี้ยอยู่ตรงนี้เองทุกคนเห็นไหม ปากซอยเลยทุกคน แต่ว่า จริงๆอ่ะเราจองเอาไว้นะว่าจะไปวันนี้แต่แบบฝนตกอ่ะเราไม่อยากกินแล้วทุกคน ต้องเลื่อนเป็นคราวหน้านี่ฮะรถสองแถวจะไปสนามบินขนส่งเนี่ยถึงเลยใครลงสนามบินมาเห็นไหมรถสายสีน้ำเงินนี่เลยทุกคน นี่ฮะ เนี่ยมาจากสนามบินแล้วก็ขับผ่านหาดใหญ่ใน แล้วก็ผ่านจุดนี้แล้วก็ไปขนส่งขนส่งก็จะไปเลี้ยวขวาตรงเนี้ยสามแยกคอหงส์หน้าโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์นี่คือที่เที่ยวเนี่ยทำแผนที่ไว้ดีมากทุกคนจ๋า นี่ฮะ ที่เที่ยวไปเกาะยอไปสงขลา27กิโลก็นั่งสองแถวขึ้นตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าหิวข้าวก็อย่างที่บอกตรงนี้ร้านแกงใต้อิสลามอร่อยมากอร่อยจริงค่ะทุกคนนี่คือชุมทางปักใต้หลากหลายเศรษฐกิจชีวิตอุดมลื่นลมธรรมชาติหาดทรายแหลมโพเขาบอกแหลมโพสวยมากหาดทรายแหลมโพ ส้มโอสีชมพู คูครองอู่ตะเภา ขุนเขาโตนงาช้างน้ำตกโตนงาช้างไงครับทุกคนจ๋านี่ฮะรถติดเนี่ยเห็นไหม รถสองแถวสีน้ำเงินเนี่ยมาติดกันเลยทุกคนตุกตุกหาดใหญ่ก็จะเป็นสี่ล้อแบบนี้แต่ถ้าเป็นสองแถวจะเป็นรถปิกอัพ รถกระบะมีหลังคา นี่ฮะเห็นไหม เขาจะทำแผนที่แบบแล้วก็ข้างหลังก็จะมีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วยเราเห็นแล้วปลื้มฮะเขาบอกเนี่ยฮะหาดสมิลาจากที่นี่ไป28กิโล27กิโลนะฮะไปโตนหาช้างก็ไม่ไกลตรงนี้เหมือนกันจากหาดใหญ่ในทุกคนอยากให้ทุกคนไปเที่ยวหาดใหญ่ในมากเพราะเป็น unseen ไม่ค่อยจะแคร์สื่อเท่าไหร่เขาก็อยู่ของเขาไปคนขายของกันทุกเย็นนะฮะเดินยิ่งกว่า walking street อีกแต่ว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวไปเดินเลยทุกคนเชื่อปะ unseen จริงๆฮะนักท่องเที่ยวมองไม่ถึงเลย นี่ฮะเขาจะมีบรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะแผนที่เนี่ยเห็นไหมนี่หาดมหาราชเขาตังกวน เราไม่เคยได้ยินหาดมหาราชนะ อยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคน เขาบอกอยู่สทิงพระอ๋ออยู่สทิงพระหาดมหาราช เราจะยึดแต่เขาตังกวนหาดชลาทัศน์แล้วก็หาดสมิลาที่มีนางเงือก หาดมหาราชจะอยู่ที่สทิงพระสวนสัตว์สงขลาแหลมสนอ่อนก็จะอยู่ที่สงขลาทุกคน แหลมสนอ่อนใกล้ๆกับทะเลสาบสงขลา เกาะยงเกาะยอแต่ที่สำคัญคือถ้าเกิดไปสงขลาจากที่เนี่ยนั่งรถสองแถวไปจะสะดวกมากนั่งรถสองแถวไป30 บาทเองทุกคน กลับก็30 บาทแล้วไปสนามบินขึ้นเครื่องกลับได้เลยทุกคนจ๋า ไปพักสงขลาแต่แรกนะฮะโรงแรมสงขลาแต่แรกซึ่งอยู่ในเมืองสงขลาเดินนิดเดียวก็จะถึงเมืองเก่าสงขลาทุกคน เมืองเก่าสงขลาก็จะมีอย่างที่บอกนะฮะคาเฟ่ริมทะเลสาบอยู่ในกลางเมืองเลยนะคาเฟ่เดอลูเคยไปมาเลิศมากมีเพลงตอนเย็นๆแล้วก็พระอาทิตย์ตกดินตรงริมทะเลสาบเห็นเขาคอหงส์ไหมทุกคนนี่ ฝนตกไงต้องรีบเดินฮะ มาถ่ายทุกคนได้ดูกันว่าหาดใหญ่ตรงนี้เขาคอหงส์นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าใกล้กับวัดคอหงส์หงส์ประดิษฐารามตรงด้านหน้าวัดคอหงส์ดังมากแล้วก็สามแยกคอหงส์นั้นตรง ก็ไปสงขลาไปเกาะยอได้ไปสวนสาธารณะหาดใหญ่ซึ่งดังนะสวนสาธารณะหาดใหญ่จะมีกระเช้าขึ้นไปชมที่คันแล่นเขามาก็ขึ้นไป ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเขาตังกวนไงไม่ใช่เขาตังกวนพูดผิดเขาคอหงส์ทุกคน ที่มีเจ้าแม่กวนอิมอ่ะแต่เขาไปแล้วปรากฏว่ากระเช้าเสียพังเจ๊งบ่อยมากเขาบอกกระเช้าที่เป็น cable car กระเช้าลอยฟ้าขึ้นไปชมเมืองเสียบ่อยค่ะของหาดใหญ่ ตอนนั้นคันแรกมาเนี่ยฮะ ฮอตพอตไทยลาวไทยเที่ยเนี่ยไทยเตี้ยเนี่ยตรงนี้ฮะฮอตพอตสายพาน แล้วก็แกงใต้เข้าไปในซอยนี้เลยจากทุกคน นี่ฮะเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยเนี้ย เห็นไหมที่แดงๆเนี่ยตรงข้ามกับที่แดงๆเนี่ย แกงใต้จะอยู่ขวามือ ฝนตกหนักเลย นั่นฮะแกงใต้เห็นไหม ที่เหลืองๆอะฮะ เราเดินตรงถนนข้างซอย ข้างๆบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าก็จะเป็นเพชรเกษมนี่เองซอย6นะฮะ ที่มีส้มตำนี่ไก่ย่างอบน้ำผึ้งทุกคน นะฮะเรามาดูกันเดินไปสักนิดหนึ่งแล้วกันจะได้เห็นว่า มานอนแถวนี้แล้วเนี่ย มีของกินสะดวกสบายมาก ร้านชาบังปิดแล้วอะ เปิดกี่โมงเนาะ ปิดแล้วชาบัง อันนี้ก็ปิดฮะเปิดพรุ่งนี้ทุกคน นี่เข้ามาในซอยเพชรเกษมซอย6นะครับทุกคน สภาพจะเป็นแบบนี้ค่ะร้านค้าเยอะมาก ตอนเย็นๆนะฮะคุณจะออกมาหาอะไรกินกันเห็นไหมมีลาบอีสานร้านทองก็มาแล้วฮะ นี่มีไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยนะต้องดูว่าของแท้ของปลอมทุกคนแต่ว่าถ้าที่นี่น่าจะเป็นของแท้ซะส่วนใหญ่ แต่ก็ต้องเคารพกฎนะฮะไก่ทอดหาดใหญ่จะต้องแบบมีหอมทอดโรยบนข้าวเหนียวร้อนๆอยู่เสมอนะฮะ แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดไก่ต้องนุ่มข้าวเหนียวต้องนุ่มฮะใช้ข้าวเหนียวคุณภาพดีทุกคน ร้อนนะฮะแล้วก็ถ้าเย็นตัวแล้วต้องไม่แข็งโป๊กค่ะถึงจะอร่อยไว้แต่ละนี่ มีปลาหมึกไหมอะปลาหมึกมีปลาหมึกทอดด้วยเหรอ นั่นน่ะมีปลาหมึก
ทุกคนเราอย่าวู่วามกันนะเดี๋ยวเราก็ซื้อคนเดียว
ไม่ใช่เนาะ เออเราชอบกินปลาหมึกชุบแป้งทอดนะฮะไม่มี นะฮะ นี่ฮะเดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นแบบที่พงที่พักนะทุกคนแล้วก็อาหารการกินปะเดี๋ยวเราต้องกลับโรงแรมแล้วก็แต่โรงแรมดีนะที่เราพักเนี่ยไม่เอ่ยชื่อแต่ว่าดีหมดฮะนอนสบายแต่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร อ๋อไม่มีตู้เย็นทุกคนโอเคไหมไปเดี๋ยวก็กลับไปเดี๋ยวฝนจะตกหนัก เจอกันคลิปหน้าครับ